ทดสอบทดสอบ นะมถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอโอกาสพระมหาเถระพระเถระ ในการกล่าวธรรมกล่าววินัยสวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกรูปเจริญพรญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมิได้หวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไปทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีเครื่องหมายไม่มีใครรู้ได้ ทั้งลำบากทั้งน้อยและประกอบด้วยทุกข์สัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มีเลย แม้อยู่ได้ถึงชราก็ต้องตาย เพราะสัตว์ทั้งหลายมีความตายอย่างนี้เป็นธรรมดา เหมือนผลไม้สุกงอมแล้ว ชื่อว่าย่อมมีภัยเพราะจะต้องร่วงหล่นในเวลาเช้าฉันใด สัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วชื่อว่าย่อมมีภัยเพราะจะต้องตายฉันนั้น ปงเวสรนังยันติปปตานิวานานิจัง อารามารุขเจตยานิ มนุสาพยตาชิตัง เนตังโคสลนังเคมัง เนตังสลนมุตตมัง เนตังสลนมคัมมาสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะ สังฆันจะสรณังกโต จัตตาริยริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสาจติกามัง อริยัญจตังกิกังมะคังทุกขุปัสมะคามินัง เอตังโคสรณังเคมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมะคัมมาสัพพทุขาปมุจจติ มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและลุกเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมเลยนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบคือเห็นทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางอันมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องระงับซึ่งความทุกข์นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อ่ะวันนี้ก็ มาฟังธรรมกันต่อนะโยมวันนะ <laughs> เมื่อวานฟังธรรมเรื่องอะไรเมื่อวานนี้ ฮะ ลืมแล้ว ลืมยัง วานพระอาจารย์แสดงธรรมเรื่องอะไร ลืม <laughs> ไม่เป็นไรลืมแล้วเดี๋ยวเราก็ฟังใหม่นะ <coughs> นี่อาตมาก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับศีลด้วยนะวันนี้นะเกี่ยวข้องกับศีลนะมือลงตามสบายนะ ศีล ใน อ่า พระสุตตันตปิฎกนะอังคุตตรนิกายไอ้กนิบาตสุกนิบาตเนี่ยก็จะมี อ่า พระผู้พระมีพระเจ้าเราก็ตัดเกี่ยวกับบุคคลผู้ ทุศีลนะผู้ทุศีล แล้วก็บุคคลที่มีศีลคือวันนี้พระสูตรที่จะนำมาก็เกี่ยวข้องกับศีลด้วยไงนะเกี่ยวข้องกับศีลส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับศรัทธาส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับปัญญาแล้วเกี่ยวข้องกับบุญด้วยแต่คงพูดไม่หมดหรอกนะก็เคยเอามาแสดงแล้ว ในพระสูตรในอังคุตตรนิกายในสุตสุตตันตปิฎกนะอังคุตตรนิกายพระเจ้าตรัสว่า ฐานะสองต้อนรับคนทุศีลและคนมีศีลพระพระพระผู้มีพระเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฐานะที่ต้อนรับคนทุศีลมีสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน นะสองอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฐานะที่ต้อนรับคนมีศีลสองอย่างเหมือนกันนะคือ มนุษย์หรือเทวดา นะ ต้อนรับก็คือสถานที่ที่ สองแห่งนะที่จะไปนะ ก็จะ เกี่ยวข้องกับที่ไปที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะรักษาศีลดีๆก็จะได้ไปในที่ดี วันนี้อาตมาจะได้นำพระสูตร อยู่ใน สุตตันตปิฎกนะอยู่ในเล่มที่ยี่สิบสี่เกี่ยวกับเรื่องชราสูตรเคยฟังไหมโยมวันชราสูตรความแก่นะ พระสูตรนี้นะเทวดาก็ถาม พระพุทธเจ้านะเทวดาก็ถามนะว่า อะไรหนอยังประโยชน์ให้สำเร็จจนกระทั่งชรา นะ อะไรหนอตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ อะไรหนอเป็นรัตนะของคนทั้งหลาย อะไรหนอโจรลักไปไม่ได้ สี่อย่างคำถาม โยมบันตอบได้ไหม เคยฟังมาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ศีล ยังประโยชน์ให้สำเร็จจนกระทั่งชรานะที่อาตมาพูดเรื่องศีลเมื่อกี้นี่ใช่ไหมอ่ามีเรื่องศีลด้วย ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ ศรัทธานี่ก็สำคัญนะศรัทธานี่เป็น หัวหน้าเลยแหละนะศรัทธาเนี่ย ปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งหลาย บุญอันโจรลักไปไม่ได้ นะ ศีลศรัทธาปัญญาบุญเนี่ย ใจของคาถานี้นะ แล้วก็มาดูกันทีละหัวข้อทีละหัวข้อนะ ศีล ขยายไปใน อรรถกถานะเขาบอกว่าบทว่าสีลังยาวชรานี้นะท่านกล่าวว่า ท่านบอกเครื่องประดับ เครื่องประดับทั้งหลายเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะเครื่องประดับอ่ะพวกแก้วมุกดาแก้วมณีผ้า เสื้อผ้าอาภรณ์ พวกอัญมณีต่างๆนะหรือว่าพวก ทองเพชรอะไรก็แล้วแต่นะ เขาบอกว่า ย่อมงามในบุคคล ในเวลาเป็นหนุ่มสาวเท่านั้นแก้วมณีพวกผ้าเนี่ยนะ โยมโยมวันว่าจริงไหม ย่อมงามในเวลาหนุ่มสาวเท่านั้น เมื่อบุคคลทรงเครื่องประดับเหล่านั้น ในเวลาที่ตนเป็นผู้แก่คร่ำคล้า แล้วเพราะชราก็จะโดนตำหนิด้วยถ้อยคำว่า แก่แล้วยังทำตัวเป็นเด็กอะไรอย่างนี้นะสมมติเราเกี่ยวกับเสื้อผ้าใช่ไหม เราจะใส่ ตอนอายุสิบสามสิบสี่ เราก็ใส่ชุดนักเรียนใช่ไหม นักเรียนใส่กระโปรงใส่เสื้อนักเรียน แต่ถ้าเราอายุ หกสิบเจ็ดสิบใส่แบบนักเรียนแต่งแบบนักเรียนนะมสามมันก็ดูเหมือนไม่ค่อยเข้ากับคนก็จะโดนตำหนิได้นะ ว่ายังทำตัวเป็นเด็กอันนี้ยกตัวอย่างคือผ้านะ ส่วนศีลหาเป็นเช่นนั้นไหมเพราะว่าศีลย่อมงามตลอดกาลเป็นนิจชนทั้งหลายย่อมรักษาศีลในวัยเด็กก็ดี ในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดี ย่อมไม่มีผู้ที่จะกล่าวว่าศีลไม่มีประโยชน์ ศีลมีเพราะว่าศีลเนี่ยมีประโยชน์โดยส่วนเดียว ใช่ไหมโยมวันเชื่อไหม นะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยอาตมาว่าคนที่มีศีลเนี่ยเขาจะไปไหนฐานะสองอย่าง ไปเป็นเทวดาหรือไม่ก็ เป็น มนุษย์ใช่ไหมอ่าเหมือนมีคาถาที่ว่าอะไร อ่า คาถาว่าอะไรนะ ยามนุสเสสุ สัมปติ ยาจะเทเวทุสัมปทายาจะเทเวสุสัมปทา นาสาสัมปนาสีลสะ อิชโตโหติทุลภา เคยได้ยินไหมโยมพรคุณคุณไหมคาถานี้ อ่า สมบัติในมนุษย์และสมบัติในเทวดาสมบัติทั้งสองนั้น เมื่อผู้ถึงพร้อมด้วยศีลปรารถนาอยู่ ย่อมไม่ใช่สิ่งที่ท่านจะพึงได้โดยยากเลย นะ ก็ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลก็เราก็ดูแลศีลเราให้มันดีๆนะ เป็นศีลห้าแล้วก็พยายามรักษาสำรวมระวัง ในศีลของเรา ยากไหมศีลห้ารักษายากไหมโยมวันยากไหม นู่นโยมพรเขามารักษาศีลแปดนู่น นะโยมวันต้องมาบ้างนะ พระนึกว่าว่างแล้วป่ะ ก็มาสมาทานแล้วก็ รักษาให้ได้ โยมพรนี่เขาก็พา กลุ่มกัลยาณมิตรมารักษาศีล ทีนี้มาดูอานิสงส์บ้างนะอานิสงส์ของศีล ท่านบอกว่าอานิสงส์ของศีลที่มาในวิสุทธิมรรคนะท่านบอกว่า หนึ่งผู้มีศีลย่อมรักษา โภคทรัพย์ไว้ได้ นะ โภคทรัพย์ของเราก็จะไม่เสียหายไปนะผู้มีศีลเนี่ย สองเกียรติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งขจรไป นะมีชื่อเสียงเลยนะ เพราะว่ากลิ่นของศีลนะกลิ่นของศีลเนี่ยมันสามารถทวน กลิ่นของกลิ่นหอมคันธชาติอะไรเนี่ยมันก็ต้องไปตามลมนะแต่กลิ่นศีลนี่ทวนลมได้นะ สามเข้าไปสู่สังคมใดก็ไม่เก้อเขิน อานิสงส์ดีไหม นะ สี่ไม่หลงสติตาย ข้อที่ห้าเมื่อตายแล้วย่อมไปสู่ สุคติโลกสวรรค์ ดีไหมยมพร ไปสู่สวรรค์ดีไหม อืม ดีพอไปอบายใช่ไหมล่ะใช่ไหมอบายนี่น่าจะลำบากนะ ก็มีคาถาเกี่ยวกับท่องกับสิ่งนี้เยอะมากเลยนะถ้าเป็นไปในท่องได้ก็จะดีนะโยมวันสักคาถาไหม นะจำไปท่องพอก่อนนอนแล้วก็จะได้ อ่าสามารถสาธยายก่อนนอนได้เราจะได้คุ้นเคยนะกับอานิสงส์การรักษาศีล อย่างเช่น อาทิสีลังปฏิฏฐาจะกัลยาณานันจะมาตุกังปะมุขังสัพพะธัมมานังตัสมาสีลังวิโสทะเย เราก็ท่องไปสาธยายเราไป ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงเพราะฉะนั้นพึงชำระศีลให้บริสุทธิ์ นะเกี่ยวข้องกับศีล รักษาไม่ยากหรอกถ้าเราตั้งใจใช่ไหม เหมือนตอนที่เราสมาทานศีลเสร็จแล้วนะตอนพระท่านสุภาช่วงท้ายใช่ไหม สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะ ไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีล ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ก็เพราะศีล ไป สู่นิพพานนะนิพพานก็เพราะศีลนะเป็นเหตุนะ เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับศีล ทีนี้ มาดูเรื่องราวบ้าง เรื่องราวที่เอามาเป็นอุทาหรณ์ ของบุคคลผู้ รักษาศีลแล้วก็ไปสู่สุคตินะ เรื่องราวนี้ก็ เกี่ยวข้องกับเทวดาตนหนึ่งนะรักอาศัยอุโบสถกรรม แค่กึ่งกึ่งนะกึ่งหนึ่งนะกึ่งหนึ่งแล้วก็ได้สมบัติ อ่า ได้สมบัติมากมายเลยนะอันนี้นะก็ลองฟังดูนะ เทพบุตรนี้เป็นคนงานเดิมนะเขาเป็นคนงานอยู่ในเรือนของเศรษฐี ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ทีนี้ในเรือนของเศรษฐีนี่เขาก็มีการ รักษาอุโบสถ คนทั้งหมดที่อยู่ในบ้านนี่เขาก็ รักษาอุโบสถกันทั้งหมดเลยนะ แม้กระทั่งคนเป็นทาสหรือคนงานนี่ก็เป็นผู้ที่รักษาอุโบสถด้วยอันนี้ดีนะ ดีมากๆเลยเนี่ยพาให้คนงานให้ทาสกรรมกรที่อยู่ในบ้านในเรือนเนี่ยสมาทานศีลกันหมดเลย รักษาศีลอุโบสถ มันเป็นสมบัตินะใครรักษาได้ก็เป็นสมบัติของผู้นั้น วันหนึ่งคนงานนี้ผู้เดียวเท่านั้นลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ไปทำงานมหาเศรษฐีเมื่อได้กำหนดมนุษย์ที่ควรจะได้อาหาร ได้รู้ว่าเขาคนเดียวเท่านั้นไปป่าเสียแล้วจึงได้ให้จัดอาหารไว้เพื่อเวลาเย็น ตรวจดูในบ้าน สมมติว่ามี คนงานเท่านี้เท่านี้มีบุคคลอยู่ในบ้านเราจำนวนเท่านี้เท่านี้ตรวจดูแล้วโอ้ทุกคนรักษาศีล อุโบสถเหลือมีเขาคนเดียวก็เลย ตระเตรียมอาหารไว้ให้กับ ชุดหนึ่งนะไว้สำหรับเขาผู้ที่ไป ทำงาน หญิงรับใช้ผู้เป็นแม่ครัวหุงข้าวเพื่อเขาคนเดียวเท่านั้นเมื่อเขากลับจากป่าจึงได้คดข้าวให้คนงานจึงกล่าวว่า ในเวลานี้ในวันอื่นๆทั้งเรือนได้มีแต่เสียงอย่างเดียวแต่วันนี้เงียบเหลือเกินนี่เหตุอะไรหนอแล ผิดปกติโยม ปกติมาโอ้จอแจกจอแจอย่างนี้นะมันมีแต่เสียง อ่า ก็คนมันเยอะก็ต้องมีเสียงบ้างนะคุยกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่วันนี้มันแปลกผิดปกติก็เลยสงสัย แม่ครัวก็เลยตอบว่าก็บอกแก่เขานะว่าวันนี้ในเรือนคนทั้งหมดเป็นผู้รักษาอุโบสถ มหาเศรษฐีได้ให้จัดอาหารเฉพาะท่านผู้เดียว เขาจึงถามว่า ถามแม่ครัวนะว่าจริงหรือแม่แม่ครัวก็ว่าจริงจ้ะแม่ครัวตอบเขาอย่างนั้นก็สนทนากับแม่ครัวได้ความแล้วนะเกี่ยวกับคนในบ้านเขาไปรักษาศีลอุโบสถ เขาถามว่าผู้สมาทานอุโบสถเวลานี้จะเป็นอุโบสถหรือไม่ท่านจงถามเศรษฐีอย่างนี้เถิด ก็ รบกวนแม่ครัวไปถามให้หน่อยมันล่วงเลยมาคราวนี้พอที่จะรักษาได้ไหมนะ มหาเศรษฐีตอบหญิงคนรับใช้ ผู้ถาม มหาเศรษฐีถูกหญิงรับใช้ถามจึงกล่าวว่า ไม่เป็นอุโบสถทั้งหมดนะ ไม่เป็นอุโบสถทั้งหมดแต่จะเป็นอุโบสถกึ่งหนึ่ง เขาจงรักษาอุโบสถเถิดคนงานนั้นจึงไม่บริโภคอาหาร บ้วนปากรักษาอุโบสถไปที่อยู่ของตนแล้วนอน เมื่อเขามีร่างกายสิ้นอาหารลมได้กำเริบแล้วในเวลากลางคืน ตายเวลาเช้ามืดเกิดเป็นเทพบุตรที่ต้นไทรในดงไทรใหญ่ เพราะผลเป็นเครื่องไหลแห่งอุโบสถกึ่งหนึ่ง นี่นะ ศีลแค่กึ่งเดียวนั่นนี่นะให้อานิสงส์ขนาดนี้นะ เหมือนคาถาเมื่อกี้ใช่ไหมที่อาตมาขึ้นให้ ยามนุสเสสุ สัมปติ ยาจะเทเวสุสัมปทา นะสาสัมปนะศีลสะ อิชโตโหติทุลภา สมบัติในมนุษย์ และสมบัติในเทวดา สมบัติทั้งสองนั้นเมื่อพูดถึงพร้อมด้วยศีลปรารถนาอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่จะได้โดยยากเลย นะ ยากไหมรักษายากไหมโยมโมไดศีล ฮะ พอได้นะ พอได้ พอได้ โยมพรยากไหม ยากล่ะ โยมวันยากไหม พอได้ โยมหนูเล็กยากไหม อ่าไม่ยาก มีหลายคำตอบนะพอได้ยาก ก็ ก็ตายแล้วแต่อินทรีย์นะแล้วแต่ อ่าตั้งใจพยายามก่อนเบื้องต้นก็ตั้งใจก่อนนะ แต่ดีนะมันเป็นสมบัติของเรานะรักษาได้ก็เป็นสมบัติของเรานะ ศีล ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย แล้วก็เป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงด้วย นะ ท่านนึงบอกว่ารักษาศีลให้บริสุทธิ์อีกตัวอย่างหนึ่งนะอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้คนเฝ้าประตูชาวทมิฬนี่นะอีกตัวอย่างหนึ่งบอกว่า ในหมู่บ้านมะทุอังคณะมีนายมีนายประตูชาวทมิฬคนหนึ่งนะ อันนี้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรในพรานเป็นพรานพันเบ็ดพันเบ็ด เขาถือเบ็ดไปแต่เช้าตกปลาได้แล้วออกแบ่งออกเป็นสามส่วนได้ปลามาแล้วแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งแลกข้าวสารส่วนหนึ่งแลกนม ส่วนหนึ่งต้มแกงกินโดยทำนองนี้สามส่วนแบ่ง เอาไปแลกข้าวเอาไปแลกนมเอามาต้มกินสามส่วน ไม่ได้ขายแล้วเนี่ยนะเอาไปแลกเอาข้าวสารเอานี่ก็พอได้อยู่นะกินอีกข้าวสมัยก่อนก็อยู่กันง่ายๆ เขาทำปาณาติบาตอยู่ถึงห้าสิบปี แก่ต่อมาแก่ตัวลงล้มหมอนนอนเสื่อในขณะนั้น พระจุลปิณฑปาติกาติสะชาวคีรีวิหารลำพึงว่าคนผู้นี้เมื่อเรายังเห็นอยู่อย่าพินาศเลย นี่นะโชคดีนะเจอพระเถระพระเถระ เห็นเขานะในตอนนั้นนะ ผิดกับนายจุนทสุกลิกนะ จุนทสุกลิกนี่ไป นู่น ลึกเลยนะลงลึกเลย ลงไปอเวจีเลยนะนายจุนทสุกลิกเนี่ย นานนะอเวจีวันหนึ่งหลายล้านปีนะเทียบกับ โลกมนุษย์นะหนึ่งวันนั้นโลกนี่หลักล้านเลยนะวันหนึ่ง มันนานมาก พระเถระไปยืนอยู่ที่ประตูเรือนของเขาขณะนั้นภรรยาของเขาจึงบอกเขาว่านี่พระเถระมาโปรดแล้วเขาตอบว่า ตลอดเวลาห้าสิบปีเราไม่เคยไปสำนักของพระเถระเลยด้วยคุณความดีอะไรของเราท่านจึงมาสงสัยเกิดความสงสัยเอ๊ะห้าสิบปีเราก็ ทำปาณาติบาตมาแล้วเราก็ไม่เคยไปหาท่านเลยเราก็ไม่เคยไป สนทนาอะไรกับท่านเลยท่านมา ด้วยความดีอะไรของเราเนี่ยไม่น่าจะมีนะก็สงสัย แต่อาศัยความอนุเคราะห์ของพระเถระนะ เธอจงนิมนต์ให้ท่านไปเสียเถิดนางบอกพระเถระว่านิมนต์ไปโปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดเจ้าข้า บอกให้ไปโปรดสัตว์ข้างหน้าภรรยาก็มาบอก พระเถระถามว่าอุบาสกมีพฤติการทางร่างกายอย่างไรบ้างนางตอบว่าอ่อนแรงแล้วเจ้าค่ะ อ่อนแรงหมดแรงแล้ว ไม่มีกำลังแล้ว พระเถระเข้าไปยังเรือนให้สติแล้วกล่าวว่าโยมรับศีลไหวไหมเขาตอบว่ารับขอรับพระคุณเจ้านิมนต์ให้ศีลเถิด พระเถระให้สรณะสามแล้วเริ่มจะให้ศีลห้าในขณะที่อุบาสกนั้นว่า ในขณะที่อุบาสกนั้นกล่าวว่าปัญจศีลานินั่นแหละ ลิ้นแข็งนะ ลิ้นแข็งเลยทีนี้ ลิ้นแข็งเสร็จแล้วพระเถระคิดว่าเท่านี้ก็พอละแล้วออกไป ส่วนเขาตายไปเกิดในภพจาตุมมหาราชิกา ก็ในขณะนั้นที่เขาเกิดนั่นแหละลำลึกว่าเราทำกรรมอะไรหนอจึงได้สมบัตินี้ รู้ได้ว่าเพราะอาศัยพระเถระจึงมาจากเทวโลกไหว้พระเถระแล้วยืนอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อพระเถระถามว่านั่นใครก็ตอบว่ากระผมคือคนเฝ้าประตูชาวทมิฬครับพระคุณเจ้า พระเถระถามว่าท่านไปเกิดที่ไหนตอบว่าผมเกิดที่ชั้นจาตุมหาราชิก จาตุมหาราชิกภพครับพระคุณเจ้า ถ้าหากพระคุณเจ้าได้ให้ศีลห้าแล้วไซผมคงได้ไปเกิดในชั้นสูงขึ้นไปอ้าวโทษไม่ได้นะคิดลิ้นแข็งเองเนาะ <laughs> ลิ้นแข็งเองนะ พระเถระตอบว่าดูก่อนเทพบุตรท่านไม่สามารถจะรับเอาได้เองเทพบุตรไหว้พระเถระพระเถระแล้วกลับไปยังเทวโลก นะ ลิ้นแข็งเสียก่อนนะไม่งั้นอาจจะขึ้นไป ดาวดึงส์ก็ได้นะเสริมไป อันนี้ก็เป็นคุณของศีลนะ ตัวเองทำ ปาณาติบาตมาตั้งห้าสิบปีนะ ไม่ ได้อาศัยความอนุเคราะห์พระเถระ หรือว่าเออบุคคลนี้ ถ้าเราโยงอยู่ในที่เนี้ยอย่าพินาศเลยนะอย่างน้อยก็ให้เขาถึง สรณะสามไว้ก่อน พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ เพราะว่ารัตนะสามนี่แหละคือที่พึ่งอย่างแท้จริงนะเป็นที่พึ่งของที่พึ่งของเราอย่างแท้จริง ก็ วันนี้ก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับชราสูตรนะ เทวดาถาม เกี่ยวกับคำถามสี่ข้อ ข้อแรกมันเกี่ยวข้องกับศีลไงที่ถามว่าอะไรหนอยังประโยชน์ให้สำเร็จจนกระทั่งชราก็เกี่ยวข้องกับศีล อ่าก็เลยได้ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับศีล จะเป็นคาถาก็ดีนะคาถาแต่ละคาถา ที่ท่านกล่าวไว้หรือว่า อุทาหรณ์เกี่ยวกับบุคคล ที่ได้ประโยชน์จริงๆเลยนะจากการรักษาศีลนะ เรื่องทานพวกเราไม่ต้องพูดแล้ว ข้ามเลยนะ อย่างเราเราอย่างโยมอุไรอย่างโยมสำนักญาติโยมที่มาเนี่ย ทานนี่พอได้แล้วขยับ ขยับขึ้นมาศีล ขยับเข้าไปงานภาวนาบ้าง เพราะว่าเดี๋ยว แก่ตัวลงทุกวันทุกวันหรือว่าเราจะสาวขึ้นทุกวันทุกวัน มันแก่ตัวลงนะแล้วก็พยายามขยับให้กุศลของเรามันแข็งแรงขึ้น นะให้มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็พยายามศึกษางานภาวนาให้เข้าใจได้ เพราะเรามีโอกาส ได้เกิดใน อ่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้นั่งใกล้นะนั่งใกล้พระรัตนตรัยนี้ก็อย่าให้เสียประโยชน์ ในการเจริญ กุศล ในแต่ละระดับในแต่ละระดับแต่ละระดับนะพยายาม รักษา จิตใจของตัวเองไว้ให้ดีแล้วก็เจริญคุณธรรมให้มันสูงๆยิ่งขึ้นไปตามสมควรแก่ฐานะและก็โอกาส วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะสุดท้ายนี้อาตมา ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้ขวนขวายเจริญกุศลมีการถวายทานมีการ รักษาศีลเป็นต้นนะบุญใดที่ญาติโยมได้กระทำมาดีแล้วก็ขอให้เป็นปัจจัยเพื่อความพ้นไปจากทุกข์ประสบแต่ความสุขกล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ลำดับต่อไปก็กล่าวคำอุทิศส่วนกุศลเลยนะ จะได้แบ่งบุญให้กับเทวดาด้วย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศล อันเกิดจากการถวายทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ให้แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ทั้งในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี พร้อมทั้งเทวดาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา อยู่ณบริเวณ วัดเขาสนามชัยแห่งนี้ ตลอดทั้งท้าวสักกะเทวราช ท้าวจตุมหาราชิกา พญายมราช สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด สามารถยังรู้ในส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า อุทิศให้แล้วนี้ โปรดมีจิตโสมนัสยินดี ร่วมอนุโมทนา ขอให้ท่านทั้งหลาย เป็นผู้มีศรัทธา ถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง และอบรมไตรสิกขา เพื่อความพ้นไปจากวัฏฏะทุกข์ เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุนะลำดับต่อไปญาติโยมก็เตรียมรับพรเป็นภาษาบาลีแปลนะขอโอกาสพระเถระนะครับในการให้พรโยมเป็นภาษาบาลีแปลนะครับ ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุ